สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกันต่อเลยนะคะ ทำให้ดอกกุหลาบของเราสมบูรณ์นะคะ ก็อุปกรณ์ก็มีเทปกาวสองหน้านะคะ ฟอลเทป ใบ2ใบนะคะ แล้วก็ริบบิ้นตัดมาประมาณ3เซนครึ่งนะคะ ทั้งหมด4ใบนะคะ ไว้ทำเป็นกลีบเลี้ยงค่ะ แล้วก็โบนะคะ ก้านสำหรับใช้เป็นก้านดอกกุหลาบนะคะ นี่ไว้พันตอนสำเร็จแล้วนะคะ ลวดทองนะคะ แล้วก็ซองสำหรับจะใส่นะคะ เทปใสนะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ตัวช่วยคือปืนกาวกับ หัวแร้งนะคะ เอาไว้เจาะค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราก็นำริบบิ้นมาทำกลีบเลี้ยงก่อนนะคะ ริบบิ้นตัดมา3เซนครึ่งนะคะ แปะ เทปกาวสองหน้านะคะ ให้ตรงกับริบบิ้นเลยค่ะ แปะไปแล้วก็อ้อมแปะอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ตัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลอกริบบิ้นออกลอก พูดผิด <laughs> ลอกเทปกาวออกนะคะ ใช้ฟอลเทปพันนะคะ จะดูให้ดูมันเป็นธรรมชาตินะคะ แปะไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลอกอีกด้านหนึ่งออก ก็แปะอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ก็ตัดนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดจากมุมด้านขวา ไปตรงกลางของปลายนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เป็นกลีบเลี้ยงแล้วนะคะ ก็ตัดให้งอๆนะคะ ทำทั้งหมด4อันนะคะ แบบนี้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ มาถึงนางเอกของเรานะคะ เราต้องทำให้เขามีรูค่ะ ก็หัวแร้งเลยนะคะ หัวแร้งที่บอกเป็นตัวช่วยนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวแร้งจะเอาอะไรก็ได้ที่เป็นเหล็กอะค่ะ มาลนไฟให้เกิดความร้อนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นรูแบบนี้แล้วค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ปืนกาวเลยค่ะ ปืนกาวนะคะ ใส่เข้าไปตรงกลางแบบนี้ ตรงรูที่เราเจาะนะคะ ปืนกาว ใส่เข้าไปนะคะ นี่ก็เอาไม้ที่เราจะใช้นะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ฟอลเทปที่เราทำไว้นะคะ เราจะแปะไปด้าน4ด้านอย่างเงี้ยนะคะ ให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ ปืนกาวอีกแล้วค่ะ ปืนกาวนะคะ ทาไปที่ฟอลเทปที่เราทำไว้ ดัดให้มันงอๆนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ก็แปะไปด้านมุมอย่างนี้นะคะ มุมฉลับแหลมๆเนี่ยค่ะ ค่ะ แปะไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ชิ้นต่อไปเลยค่ะ ทำให้ครบทั้ง4ชิ้นเลยนะคะ แปะตรงกันข้ามก่อนนะคะ ด้านที่4ด้านสุดท้ายแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านล่าง ต่อไปนะคะ กาวสองเทปใสค่ะ เทปใสดึงออกมา ยาวประมาณนี้ มือกลางออกไปอย่างเงี้ยนะคะ แบบที่ทำเลยนะคะ ตัดค่ะ แล้วที่กลางมือออกอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็เอาพับเข้าหากันที่ไม่เหนียวนะคะ เข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไปที่คอของดอกกุหลาบเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ จะทำตรงนี้ให้เป็นตุ่มๆ ให้มันสมจริงอะค่ะ มันจะต้องหนาๆหน่อยตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ พันฟอลเทปเลยค่ะ นี่นะคะ พันเลย เห็นไหมคะ พันแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆรันลงมา มันก็จะดูแล้วจะตรงนี้จะปูดๆหน่อยสมจริงนะคะ ลงมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบนะคะ ใบเนี่ยเราจะใส่ทิ่มลงอย่างนี้ก่อนนะคะ คลายอีกนิดนึง ใบทิ่มลงอย่างนี้นะคะ ก็พันไปค่ะ พอลงมาสักครึ่งหนึ่งของนี้แล้วก็พับใบขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พันด้วยฟอลเทปไปเลยค่ะ แล้วใบมันจะดึงไม่หลุด ทำไงก็ดึงไม่หลุดนะคะ เอาใบต่อไปใส่เลยนะคะ ใส่หัวทิ่มเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็ตั้งขึ้นมา แบบนี้ พันฟอลเทปไปเลย จะสุดแค่นี้ก็ได้แต่ให้มันดูเป็นเนื้อเดียวกันหมดก็ทำไปทั้งไม้เลยนะคะ ตัดค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อย่าไปไว้ต่ำมากเอาไว้ตรงประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ต่อไป เรามาทำซองที่เราสำหรับจะใส่นะคะ ซองนี่กะเอาพอดีเลยค่ะ ใหญ่กว่า A4 หน่อยนึง ยาวกว่า A4 หน่อยนึงอะนะคะ ค่ะ แล้วก็พับเข้าหากันแบบนี้ แบบนี้นะคะ ซองซื้อสำเร็จมันก็หลายบาทอยู่นะคะ แปะเทปใสเลย แปะเทปใสนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ เอาดอกกุหลาบของเราใส่เข้าไปค่ะ ดอกกุหลาบที่เราทำไว้นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ เอาด้านที่เราติดเทปใสไว้ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จับ ให้เห็นยังไงดีล่ะ ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ จับเข้าหากัน เข้าหากันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เอาโบที่เราจะใช้วางไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดลวดนะคะ ลวดทองอะค่ะ มัดลวดทองเลยนะคะ พลิกด้านไปนะคะ มัดลวดทองเลย จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง กลับด้านมานะคะ ให้กึ่งกลางพอดีนะคะ จับให้สวยงามอะค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์ค่ะ ทำเองได้ใจไปเลย ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ